สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาดูความคืบหน้าของ เครื่อง CNC นะครับ เมื่อก่อนมันเคยเป็น CNC นะครับ ผมก็ ทำการรื้อเรียบร้อยนะครับ ก็ ดัดแปลงจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ หลังจากที่ผม ตัดเหล็กตัวนั้นออกมานะครับ ที่เคยทำเป็นสว่าน แท่นจิ๋วนะครับ ที่เคยทำเป็นสว่านแท่นจิ๋ว ทีนี้ผมก็จะเอามาทำตัวนี้นะครับทำโปรเจกต์ตัวนี้ดีกว่า ก็สวมเข้าไปเลย หมุน คล่องๆแบบนี้เลยครับหมุนมาหมุนมา ทีนี้หลังจากที่ มันขึ้นมาได้สักหน่อยหนึ่งมันพ้นตัวนี้มาแล้ว ผมก็จะคลายตัวนี้ออกแล้วก็ ปรับองศาใหม่นะครับ น็อตล็อกก็มีสองฝั่งนะครับล็อกฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย โอเคครับล็อกเท่านี้ก็อยู่นะครับ ก็จะหมุน ขึ้นลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะใช้ ตัวนี้นะครับต้องไป ตัดมาก่อนนะครับ ก็จะใส่อย่างนี้นะครับสองฝั่งอย่างนี้ แล้วก็จะเชื่อมลงมาไว้ยึดลูกหมูนะครับ เมื่อดูมาถึงตรงนี้นะครับ หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าตัวนี้ผมยื่นออกมาทำไมไม่มีที่ยึดนะครับ ตัวนี้ก็เวลา ที่ผมสวมเข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็สวมลงมาอย่างนี้ได้ที่แล้วก็ ผมก็จะกำไว้อย่างนี้แล้วก็ยึดน็อตเข้าไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะยึดแผ่นเหล็กไว้แบบนี้ ก็อาจจะไม่ตรงสักเท่าไหร่นะครับ ด้วยสายตาก็ถือว่าไปนิดนึงนะครับ รอยหินเจียก็เรียบดีอยู่นะครับ คือแผ่นเหล็กแผ่นพื้นตัวนี้นะ มันอ่อนมันยุบนะครับ เวลาเรา ตัดไปตัดไปมันก็ ยุบกลางนะครับ ยุบลงกลาง ทีนี้แผ่นทีนี้มัน ลงมาก็หนีบครับ ก็เลยหนีนิดนึงครับ องศามันหนีนิดนึง แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราแต่งเอานิดหน่อย เดี๋ยวก็จะปรับปรุงแผ่นพื้นใหม่ เดี๋ยวค่อยมาดู กันอีกทีนะครับ แต่ว่า โปรเจกต์นี้จบไปแล้วนะครับ จบลงแค่นี้ครับ เดี๋ยวค่อยอัปเกรดใหม่ทีหลังครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ได้ดีแล้ว หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับ พี่น้องเพื่อนช่าง FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม